สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม หลังจากฝนหยุดตกเนาะค่ะ ต้นไม้ข้างบ้านค่ะ คุณผู้ชม มิกกี้เมาส์ แต่ว่ายังไม่สุกค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ก็ว่าเป็นไม้มงคลนะคะ นี่กำลังสุกแล้วค่ะ กำลังสุกแล้วนี่ ดำๆ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม คือสุกแล้ว ถ้าสุกแล้วก็จะเหมือนหู เหมือนจมูกมิกกี้เมาส์ไหมคะ นี่ค่ะ เนี่ย เป็นจมูกของมิกกี้เมาส์ แป๊บเดียวเองเนาะ สุกแล้วค่ะ คุณผู้ชมนี่ โอ้ บ่ได้มาเบิ่งหมู่บ้านนี่นึงค่ะ หมู่บ้านแดดแฮงค่ะ จินตนาเลยบ่ย่างออกมา สุกแล้วค่ะ คุณผู้ชม เยอะเลย จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม ของปู่07 ค่ะ แล้วก็ปู่คำชน แล้วก็ยายนางตำลาวค่ะ ไปนำกันสามเซียนค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมาค่ะ หลุดกันเป็นแถบๆ เหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม แต่ของจินตนาเข้าบนและล่างค่ะ คุณผู้ชม ของยายนางตำลาวค่ะ เข้าบนและล่าง แล้วของจินตนากับเข้าตัวกลับค่ะ 24 จินตนาให้ 24 แล้วก็วิ่ง 4 นะคะ วิ่ง 4 กับ 9 กับมาเมิดทุกตัวค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย ที่คักกว่านั้นนะคะ ก็คือทะเบียนรถค่ะ คุณผู้ชม ตั้งแต่มื้อก่อนมื้องูขึ้นค่ะ ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมค่ะ เป็นต้นมาค่ะ ลาวพัฒนาออกอยู่ทะเบียนรถจินตนา ครบเบิดสี่ตัวคือกันค่ะ คุณผู้ชม แล้ววันศุกร์ก็มาออกอีก 42 อีก เอย ออก 24 เนาะ วันศุกร์ที่ 7 ค่ะ คุณผู้ชม มาออกอีก 24 ค่ะ แล้ววันจันทร์ลาวพัฒนางดเนาะ แต่ว่ารัฐบาลไทย รัฐบาลไทยอัน ก็ออกอยู่ทะเบียนรถอีกค่ะ คุณผู้ชม เลขทะเบียนรถจินตนา 9824 อันทะเบียนรถออกรัฐบาลไทยมาตรงกันกับไอ้อัน 894 เนี่ยค่ะ ออกอยู่ในรถจินตนานั่นแหละค่ะ คุณผู้ชม 894 บาดนี้มื้อวานเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของวันจันทร์บ่ออกเนาะ งด มาออกวันพุธค่ะ พอวันพุธออกสี่ตัวเต็มๆ เลยค่ะ คุณผู้ชม แต่กลับแค่ตัวหน้าเท่านั้นเองก็คือ 9 ทะเบียนรถ 9824 <coughs> ลาวพัฒนาออก 9842 ค่ะ โอ้ย น่าเสียดายมากค่ะ คุณผู้ชม ฝันค่ะ ฝันแน่ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นฝันธรรมดาเนาะ บ่น่าเชื่อว่ามันสิมาคักปานนี้ ตั้งแต่มื้องูขึ้นค่ะ คุณผู้ชม มื้องูขึ้น 24 ไปแล้วเนาะ 24 งูขึ้น ก่อนหน้านั้นงูบ่ทันได้ขึ้นเทื่อ ก็ออกสี่ตัว วนๆ เวียนๆ อยู่นี่แหมค่ะ คุณผู้ชม มันสิเป็นจั่งใดงวดนี้ วันศุกร์นี่ค่ะ จินตนาก็คือมหัศจรรย์กับรถคักแท้ บัดทีนี้แหกบ่ได้จักบาทค่ะ คุณผู้ชม ถืกโตดมื้อคืน 5 บาทค่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นตาร่ำตารวย เป็นตาฮ่างแต่มีบุญวาสนาเนาะค่ะ อันนี้ล่ะเพิ่นว่าแข่งหยังก็แข่งได้ค่ะ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่ว่าแข่งวาสนา มันแข่งกันบ่ได้อีหลี มันแม่นอีหลีค่ะ คุณผู้ชม ดวงวาสนาชินชะตาบ่คือกันเนาะ จินตนาก็เชื่ออยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชมนะ เชื่อเรื่องดวงค่ะ ดวงคนเราไม่เหมือนกันจริงๆ ค่ะ ทั้งๆ ที่ฝันว่าได้ขี่ ขี่แล้วทีนี้มันไปเจอวงเวียน ลูกยืนอยู่ตรงมุมของวงเวียน ลูกเลยว่า แม่ทำไมไม่มาทางนี้ ทำไมไม่เข้าวงเวียน จะขี่ไปทำไมล่ะทางนั้น แม่ก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอก ไปทางนู้น ไปทางตรง แม่ไปทางตรงมันก็มีทางลัดได้อยู่ ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม แม่จะไปทางตรง ว่าซั่น เอิ้นใส่ลูก ลูกยืนถ่าอยู่วงเวียน ในฝันค่ะ ตื่นเช้ามาก็เลยให้เว้าสู่ผู้นั้นผู้นี้ฟังเนาะว่า เลขสิออกอยู่รถคันนี้ล่ะ ว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม ป๊าด 9842 พะนะ เต็มๆ เลย เอา สิมีอีกจักเทื่อบ่ล่ะค่ะ คุณผู้ชม แบบที่ว่านี่ บ่ได้อวดรถอวดลาเด้อค่ะ คุณผู้ชม เว้าสู่กันฟังค่ะว่าออกคักออกแน่ปานนี้ ได้แน่บ่นะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เลยเว้ายาวไปแน่จักหน่อยหนึ่ง มาตามใหม่ค่ะ มื้อวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ยังบ่ทันได้ออกอยู่ดอก ก็อันเหลือ 82 ค่ะ คุณผู้ชม 92 82 บ่ทันได้ออก มันสิมาอีกบ่ค่ะ พี่น้อง เอาคักๆ เบิ่งก่อนนะ เนาะ มันสิเป็นจั่งใดค่ะ ไปเบิ่งลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชม ของปู่ 07 แล้วก็ปู่คำชน ยายนางตำลาวค่ะ ค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ วันศุกร์ค่ะ คุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันศุกร์วันที่ 14 นี้ค่ะ ปู่ 07 ให้วิ่ง 4 และ 5 ค่ะ 4 และ 5 แล้วก็จับคู่ค่ะ 14 24 34 15 25 35 16 26 แล้วก็ 36 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของปู่ 07 ให้เน้นหลัก 4 ค่ะ 4 วิ่ง 4 รูด 4 ค่ะ คุณผู้ชม รูด <coughs> 14 24 แล้วก็ 34 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม ที่ผ่านมาเข้าตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม ผลออก 842 เนาะค่ะ 98 842 เพิ่นเข้าตัววิ่งค่ะ จับคู่ไม่เข้าค่ะ คุณผู้ชม เอาแคปหน้าจอค่ะ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ เอาค่ะ ต่อไป ยายนางตำลาวค่ะ ยายนางตำลาว สิบอกให้เด้อค่ะคุณผู้ชม ฝีมือยายนางนี่ นี่เข้าบนล่างเลยค่ะ บนและล่างเลยค่ะคุณผู้ชม สองงวดแล้วเด้อค่ะ สองงวดติดแล้ว ยายนางเนี่ยค่ะ 15 เพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมานะ เข้า 15 เนาะ เพิ่นให้ 51 ผลออก 15 215 ค่ะ เข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้มาตามใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เข้าสองงวดมาแล้ว งวดนี้งวดที่ 3 วันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2568 ยายนางวิ่ง 4 และ 6 ค่ะ 4 และ 6 บนล่าง 4 สิมายังอีก มายังจะมาอีกอยู่บ่ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้นะคะ วันศุกร์สุดท้ายสัปดาห์ 41 47 45 61 68 65 เอ้ย 64 ค่ะคุณผู้ชม <coughs> อยากแถม 65 อยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าย่านหลายเนาะ หรือจะแถมไปเลยก็ได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเอาปากกาแถมเอาเนาะ เพราะว่าจินตนามันมีอยู่ไหมคะคุณผู้ชม เอา 65 ด้วยเด้อ พี่น้องเด้อ เบิ่งเอาตัวน้อยๆ นั่นนะคะ ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ของยายนางตำลาวเนาะ งวดที่ผ่านมาค่ะ วิ่ง 4 กับ 9 เข้าเทิงตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม 4 กับ 9 บ่พอค่ะ เข้า ผลออก 42 ให้ 24 แล้วก็ 98 ตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม เข้าบนและล่างเลยค่ะ นี้บนและล่างเลยนะคะ เอาแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แนวทางของวันศุกร์นี่สิเข้าอีกคือเก่าบ่ กะตามกันเบิ่งค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณมากๆ นะคะ ที่กดไลค์ ที่ติดตามนะคะ ช่องจินตนา Channel มาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ขอให้มันหมานเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นของปู่คำชน ปู่คำชนให้วิ่งค่ะคุณผู้ชม วิ่ง 9 และ 6 นะคะ 9 และ 6 บนล่างค่ะ วินค่ะคุณผู้ชม 4 2 1 8 6 7 ค่ะ เป็นชุดวิน 4 2 1 8 6 และ 7 ค่ะ แล้วก็จับคู่ 69 61 62 66 ค่ะ 29 19 89 แล้วก็ 99 เพิ่นเน้น 69 61 แล้วก็ 89 ค่ะคุณผู้ชม โตกลับเนาะ โตกลับของงวดตะกี้ค่ะ งวดที่ผ่านมาออก 98 เนาะ งวดนี้เพิ่นกลับให้ค่ะคุณผู้ชม 89 69 61 เป็นตัวเน้นค่ะของปู่คำชน จินตนากราบขอบพระคุณปู่หลายๆ ค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามช่องจินตนา Channel เพื่อดูแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาในวันศุกร์นี้นะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ จงโชคดี จงหมานๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทาง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะคุณผู้ชม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ